เปิด 11 อันดับแชมป์สูงสุดตลอดกาล สุดยอดทำเนียบนักสู้ จากเวทีที่สร้างตำนาน ดวลเพลงชิงทุน นี่คือ 11 อันดับแชมป์ที่ครองสมัยยาวนานที่สุดตลอดกาล เราจะเคาท์ดาวน์จากอันดับที่ 11 ไปสู่อันดับที่ 1 เตรียมเสียงของคุณให้พร้อม แล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบ่าวโจ้ ทางช่องบ่าวโจ้ดีไซน์ วันนี้บ่าวโจ้จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดตำนาน นี่คือการจัดอันดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเวทีที่พลิกชีวิตคน ดวลเพลงชิงทุน หลายคนผ่านมา หลายคนผ่านไป แต่มีเพียงไม่กี่คนที่กลายเป็นตำนานที่ถูกจดจำ และนี่คือ 11 อันดับแชมป์ที่ครองสมัยยาวนานที่สุดตลอดกาล อันดับ 11 หมอปุ๊กณัฐริดา 20 สมัย เปิดมาที่อันดับ 11 ครับ นี่คือตำนานบทแรกของรายการ หมอปุ๊กณัฐริดาบันเทิงใจ เธอคือแชมป์ 20 สมัยคนแรกของรายการครับ เรื่องราวของเธอก็สุดยอด นักศึกษาแพทย์ปี 5 ในขณะนั้นที่สู้เพื่อหาทุนไปซ่อมหลังคาบ้านให้แม่ที่บุรีรัมย์ หมอปุ๊กทำสำเร็จครับ คว้าเงินทุนไปถึง 710,000 บาท และที่น่าทึ่งก็คือ เธอยังแบ่งปันโอกาส มอบทุนการศึกษาให้คู่ดวลที่พิการทางสายตาด้วย นี่แหละครับ แชมป์ผู้ให้ตัวจริง อันดับที่ 10 น้องแอมชลธิชา 21 สมัย อันดับที่ 10 ขยับขึ้นมาอีกนิด สาวน้อยมหัศจรรย์ น้องแอมชลธิชา จากอำนาจเจริญ น้องแอม แชมป์สุดแกร่งตัวน้อยที่สู้เพื่อซ่อมบ้านให้คุณยายผู้เป็นที่รักครับ เธอทำได้ ครองแชมป์ไปถึง 21 สมัย คว้าเงินสะสม 750,000 บาท แม้จะจบการแข่งขันทั้งน้ำตา แต่นี่คือจุดเริ่มต้นครับ ปัจจุบันน้องแอมได้เป็นศิลปินเต็มตัว แถมยังได้ครูสลาคุณวุฒิแต่งเพลงคำสัญญาที่ชานุมานให้ด้วยครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ อันดับ 9 น้องมี่ 23 สมัย อันดับที่ 9 น้องมี่สาวสวย เสียงดีจากสุพรรณบุรี คนนี้ก็ขวัญใจแม่ยกและแฟนแพลนรายการหลายคนเลยนะครับ ด้วยความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งที่มัดใจกรรมการและผู้ชม เธอกดไปเลยครับ 23 สมัย อันดับที่ 8 นายคมสัน 26 สมัย อันดับที่ 8 ครับ นายคมสัน แชมป์ 26 สมัย นี่คือเรื่องราวของนักสู้หัวหน้าครอบครัวตัวจริงครับ ปัจจุบันพี่นายดูแลรถแห่เดอะคินจอมราชาครับ แต่เบื้องหลังเขาแบกหนี้กว่า 600,000 บาท จากการทำร้านอาหารที่ขาดทุน ที่สำคัญหนี้ก้อนนี้เกิดจากการเอาที่ดินของแม่ยายไปเข้าธนาคาร และแม่ยายเองก็กำลังป่วยเป็นโรคไต พี่นายมาสู้ในรายการนี้เพื่อหาเงินไปไถ่ที่ดินคืนให้แม่ยายครับ นี่คือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความกตัญญู อันดับที่ 7 ปีใหม่ เยาวภา 31 สมัย มาถึงอันดับที่ 7 ปีใหม่เยาวภาเถาคำ สาวแกร่งจากอุบลราชธานี เธอคนนี้ครองแชมป์ยาวนานถึง 31 สมัย และแอบกระซิบนะครับว่า ผู้ที่มาโค่นเธอก็คือแชมป์อันดับ 3 ของเราในวันนี้นี่เองครับ หลังจบรายการชีวิตเปลี่ยนครับ ปัจจุบันปีใหม่ได้เป็นศิลปินเต็มตัว สังกัดแกรมมี่โกลด์มีผลงานเพลงอย่าง น้ำตาสาวลาวใต้ และคอยพี่ที่อุบลให้เราได้ฟังกันแล้วครับ อันดับที่ 6 นนท์ชานนท์ 45 สมัย อันดับที่ 6 นนท์ชานนท์คำอ่อน จากหนองบัวลำพู คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ต้องจดจำครับ เขาคือแชมป์คนแรกของรายการที่เดินทางมาไกลที่สุด อดีตพระเอกหมอลำสุดฮอต ที่มาคว้าแชมป์บนเวทีนี้ไปอย่างยาวนานถึง 45 สมัย ด้วยลีลาและเสียงร้องที่กินใจ ปัจจุบันพี่นนท์ก็ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งเต็มตัว สังกัดค่ายซองเดอร์ครับ อันดับที่ 5 เพชรคทาวุฒิ 50 สมัย เข้าสู่ท็อป 5 แล้วครับ อันดับที่ 5 เพชรคทาวุฒิเถื่อนประยูน แชมป์ 50 สมัย เส้นทางสายดนตรีของเขาเริ่มตั้งแต่อายุ4 ขวบครับ แต่ชีวิตก็เจอวิกฤตเมื่อธุรกิจครอบครัวล้มเหลว และเป็นหนี้สิน พี่เพชรจึงใช้เสียงร้อง เดินสายประกวด รวมถึงคว้าแชมป์ไมค์ทองคำมาแล้วครับ เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้ครอบครัว และด้วยเสียงร้องที่นุ่มนวลมีเอกลักษณ์ เขาก็ครองแชมป์บนเวทีนี้ไปถึง 50 สมัย ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ อันดับที่ 4 ขิมพิชชาพร โคราช 51 สมัย อันดับที่ 4 เฉือนกันไปเพียงสมัยเดียวครับ ขิมพิชชาพร สาวโคราชเสียงทรงพลัง น้องขิมครองแชมป์ไป 51 สมัย คว้าเงินสะสม 1,45,000 บาท เป้าหมายของเธอชัดเจนมากครับ คือหาทุนไปปิดงวดรถ และเธอก็ทำได้สำเร็จ น้องขิมบอกว่ารายการนี้ไม่ได้ให้เงิน แต่ยังช่วยจูงมือเด็กที่ชื่อขิมออกมาจากมุมมืดที่ติดอยู่ในใจด้วยครับ เป็นแชมป์ที่ได้ทั้งเงินทุนและได้ปลดล็อกชีวิตครับ อันดับที่ 3 เป้ วีรศักดิ์ ห่อทรัพย์ 52 สมัย มาถึงอันดับที่ 3 เป้วีรศักดิ์ห่อทรัพย์ แชมป์ 52 สมัย คนนี้นอกจากจะเก่งแล้วยังเฮงสุดๆครับ เรื่องมีอยู่ว่าพี่เป้แข่งมาหลายสมัย แต่แจ็คพอตไม่เคยแตก พี่ชายของเขาเลยไปบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์ที่อุทัยธานี และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ หลังจากบนแจ็คพอตแสนแตกทันที และในสมัยที่ 52 แจ็คพอตใหญ่แตกครับ คว้าเงินรางวัลไป 1,160,000 บาท งานนี้พี่เป้ต้องขนหัวหมู 9 หัว ไก่ 9 ตัว ไปแก้บนยกใหญ่เลยทีเดียว สุดปังครับ อันดับที่ 2 น้องต้นข้าว สุปริยา 68 สมัย รองแชมป์ตลอดกาล อันดับที่ 2 สาวน้อยมหัศจรรย์ น้องต้นข้าวสุปริยาจากกาญจนบุรี น้องต้นข้าวครองแชมป์ไปอย่างยาวนานถึง 68 สมัย ด้วยวัยเพียง 12 ปี ในขณะนั้น เธออาศัยอยู่กับคุณย่า ซึ่งคุณย่าก็เคยเป็นนักร้องร้านอาหารมาก่อนครับ เลยได้วิชามาเต็มๆ แต่น้องต้นข้าวไม่ได้สู้เพื่อตัวเองครับ เธอเริ่มจากการเปิดหมวกร้องเพลงหลังเลิกเรียน เพื่อหาทุนการศึกษาและหาเงินสร้างบ้านให้ย่า เธอเคยเจออุปสรรค ถูกแม่ค้าในตลาดไล่ว่าเสียงดัง หนวกหู แต่เธอก็ไม่ท้อครับ จนมายืนหนึ่งบนเวทีนี้ได้ นี่คือยอดนักสู้ตัวจริงครับ อันดับที่ 1 กีตาร์นิพาพร 105 สมัย แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 เธอคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ เธอคือ The GOAT The Greatest of All Time ของเวทีดวลเพลงชิงทุน กีตาร์นิพาพร พลหนองหลวง เว้นจังหวะให้เสียงดนตรีดังขึ้น 105 สมัย ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด 105 สมัย กับเงินสะสมสูงสุด 1,630,000 บาท พี่กีตาร์เธอคือเจ้าของ 3 สถิติของรายการครับ แชมป์ที่มาไกลที่สุด แชมป์ 100 สมัยคนแรก และแชมป์ผู้สะสมเงินทุนสูงสุด เธอคือลูกสาวร้านข้าวแกงที่เรียนจบเกียรตินิยมอันดับ2จากม.ขอนแก่น เธอมาสู้ด้วย2ความฝันครับ 1. สร้างบ้านให้พ่อแม่ 2. เป็นศิลปินนักร้อง และในวันที่เธอทำสองความฝันนั้นสำเร็จแล้ว พี่กีตาร์ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการประกาศยุติการเป็นแชมป์กลางรายการ เธอหลั่งน้ำตาบอกว่า หนูขอส่งต่อและมอบโอกาสให้กับนักสู้ทุกๆคนครับ นี่แหละครับ คือแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของที่สุด กีตาร์นิพาพร นี่คือ 11 ตำนานนักสู้ที่ใช้เสียง เพลง พรสวรรค์ และหัวใจที่เด็ดเดี่ยว พลิกชีวิตของพวกเขาครับ แล้วคุณล่ะครับ ประทับใจเรื่องราวของแชมป์คนไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามหรือ Subscribe ช่องบ่าวโจ้ดีไซน์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้บ่าวโจ้ลาไปก่อน สวัสดีครับ